เปิดนั่นก่อน
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาไลฟ์แล้วนะคะ วันนี้เราแกะลูกค้ามาเปิดกระสอบนะคะ เสื้อยืด oversize นะคะ เริ่มตัวแรกปังเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปตัวต่อไปนะคะ งานกิ๊บกิ๊บเลยนะพี่ดูเงามาก นี่สวยมากเลยนะพี่นะ นี่ เป็นงานเสื้อยืด oversize นะคะพี่จ๋า ลูกค้ามาเปิดที่ร้านนะคะ มีเจ้าของแล้วนะคะ ลูกนี้
สวย
สวยอยู่เนาะพี่เนาะ
สวยมากเลย
อืม ผ้าผ้าใหม่เนี่ย ผ้าใหม่มากเลย ผ้าแบบใหม่มาก แล้วสีสดเลยอะพี่
สีสดสีสวยมาก
อืม นี่นะคะ สีสดเลยนะคะ เป็นงานเสื้อยืด oversize นะคะ พอได้อยู่เนาะ
หุยหุยว้าว
ไหน มันก็มีอันนี้บ้าง นี่นะคะ งานเสื้อยืด oversize นะคะ นี่เรามาเปิดไปเรื่อยๆนะพี่นะ
อันนี้อะไรนะเสื้ออะไรเสื้อวงเหรอ
สองสองพันยี่สิบ ทำ ประธานาธิบดี
ได้ไหมพี่
ค่ะ
มันหนังเลยเนาะอันนี้ หนัง
สวย สีดำเยอะด้วยออกสีดำเยอะ
อืม สีดำออกเยอะเลย ออกสีดำเยอะเลยอะค่ะ
สีดำเอาไปตัดผม
พรมพรมเช็ดเท้าอยู่สองพันห้าค่ะพี่ พรมเช็ดเท้าอยู่สองพันห้า
มาดู
เสื้อยืด oversize อยู่สองพันสองค่ะ
มาดู ว้าว
เอ้ยไม่ใช่เสื้อยืด oversize เสื้อแฟชั่น oversize oversize เบ้าอยู่สองพันสองค่ะพี่ ส่วนตัวนี้เสื้อยืดลูกค้าสั่งไว้แล้วค่ะ อันนี้ของลูกค้านะพี่นะ อันนี้ของลูกค้า
พี่อันนี้โอเคฮะใช่
สวยอยู่มีข้างหลังด้วยพี่ สวยอยู่
มาดู
ไหนพี่ สวยอยู่เนาะพี่เนาะ
ใช่
สวยอยู่
สวย
โอ้ยแสบตาเลย
สีดำเยอะด้วย
ออกสีดำเยอะออกสวยนะคะ
ร้านอยู่กับสอง
ผ้าใหม่ดี ค่ะพี่พันทิพย์เดี๋ยวหนูจัดการให้นะพี่นะ ยังลงตู้ไม่เสร็จเลยนะพี่นะ
นี่งานใหม่มันเป็น
อืม
Wow.
ซีนี่ กิฟกิฟนะพี่นะ
ฟ้าดูดิสวย
Very good size.
อื ม
Thing three. You see?
ลายใหญ่ค่อนข้างเยอะนะคะ
Wow. This army.
เฮ้ยฟ้าดู
ถ้าส่งถ้าส่งถ้าไปกรุงเทพประมาณร้อยร้อยห้าสิบส่งขนส่งบุญเติมได้จ้ะจะส่งขนส่งฟาสก็ได้นะคะพี่นะโอ้ยอันนี้สวยมากเลยอะสีดำเยอะมากนะลูกนี้ถูกใจลูกค้าเลยนะคะ
Wow.
สีดำออกเยอะ
ใช่สีดำออกเยอะเลยพี่
สวย อีกกระสอบหนึ่งไม่ต้องเก็บไปเปิดที่บ้าน
อืม
แต่มิกกี้เมาส์ตัวหนึ่ง
น่ารักเลยอะพี่เนาะมิกกี้เมาส์เนาะ มิกกี้ เมาส์
Check this side.
นี่ ปังๆค่ะ
นี่ลายการ์ตูน
นี่
นี่ลายการ์ตูน
มิกกี้เมาส์ดิสนีย์นะคะ นี่
สีดำเยอะเลยป้า
Wow.
นี่ดูพี่ดูลาย สวยมากนะพี่นะ
ทำ
มันสกรีนมันชอบติดกัน
อืมมันมีบ้างนะ
ค่อยๆดึงนะค่อยๆดึง
Oh, Trump.
ทำ
Donald Trump.
อืม อันนี้ค้ำนะ อันนี้อันนี้ก็ลายสวยอยู่นะคะ
Wow. สวยมากพี่
ไหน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  โอ้โห น่ารักเลย
สวยจนจะต้องพูดว้าวเลย
<laughs>
ใช่ครับ
นะ
พอต่างซื้อนานซื้อเอ็ม
ได้ได้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
จำติ๊กจำติ๊กไล่ไล่
Can can you give for for M ร้อยห้าสิบ for water
Hasif,
ดอ
I give them water already, na?
I don't know what to say for energy drink he want
Not have. Okay, finish it.
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูรีวิวแป๊บนึงพี่นะ
ครับครับ
เดี๋ยว อยู่สามพันเจ็ดค่ะพี่
Very good, huh?
Yes, very good.
Wow. See,
ใช่สีดำออกเยอะเลย พี่
see, see.
ไหนไหนไหนนี่ ใช่ค่ะ นี่แหละค่ะพี่จ๋า อันนี้คือเสื้อยืด oversize ค่ะพี่ ที่เปิดอยู่คือเสื้อยืด oversize นะคะพี่
มีกระสอบน้อยๆเราเปิดดู
Jaga.
ใหญ่อยู่นะ
Okay.
พอพอได้ไหมพี่ได้ได้อยู่
Oh,
เนาะ
oi, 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 oi.
นี่
You check.
นี่ ขอบคุณค่ะพี่อัมพิกา
So I finish it.
ไปลูกโลกนะคะ เดี๋ยวเราปิดไลฟ์แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปลูกโลกทักมาได้ค่ะ